ถุงทอง ทองเอ้ย ทองน้อย นอนดีเถอะลูก เงินก็นอน อ้วนก็นอน นอนเฮ็ดอึงลึงอยู่ อึงลึง อึงลึงอยู่นี่ นี่ นี่ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ถุงเงิน หันหน้ามานะอีหล่า หันตะหลัง ถุงทอง อะ ว้าย ขาชี้ฟ้า ขาชี้ฟ้าเลย ขาชี้ฟ้าเลย เออ เด้อ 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 ขาพี่น้อง เฮ้ย ไอ้หลอด ไอ้หลอดเอ้ย หันมายิ้มหน่อยเด้อ เอา เอา นางอ้วน นางอ้วน นี่แม่นอนปางงางเลย เงิน หันหน้ามาแน่ โอ๊ย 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 เหยียบขี้คร้านมา ขี้คร้าน ว้าย โอ๊ย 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 มีแต่คนขี้คร้าน โอ๊ย บังทอง บังทอง ท้องใหญ่อึ้งลึง ท้องไข่อึ้งลึง มานั่งกันกอาสา โอ้ย กินแล้วก็นอน มีแต่นอนก็นอนนะลูกก็ได้ กินแล้วก็นอน นอนเรียงกันสาบหลาบเลย บึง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  กินแล้วก็นอน ใช่ไหมอ้วน อ้วนก็มากินหนุนตักตักเลย ไปละจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้กันจ้า